ดูด่วนชาวลัคนาราศีพิจิก มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งยิ่งใหญ่แบบสุดๆ ส่งผลให้ Lucky in Love and Lucky in Money ร่ำรวยแบบสุดๆ แล้วทำแบบไหนถึงเป็นเศรษฐี เรามาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงและตามวันเกิดครบที่นี่ที่เดียวกันได้เลย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะได้เวลาแล้วครับ ที่ชาวพิจิกจะหายเจ็บหายจน หายสิ้นหวัง จากร้ายกลายดีกลายเป็นรวยครับ เป็นเศรษฐีครับ เพราะดาวพฤหัสบดีครับ จะย้ายสถิตราศีพฤษภเล็งกับลัคนาพิจิกครับ เต็มๆเลยนะ ในรอบ 12 ปีจะมีโอกาสอย่างนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนครับ อยู่ยาวถึง 13 พฤษภาคม ปี 2568 ดูแล้วก็ปีกับอีกครึ่งเดือนครับ โอ้โห เป็นกำไรของเรานะครับ ตรงนี้ เรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีที่อาจารย์ได้ทำคลิปให้ฟังก่อน จะได้วางแผนลงมือทำก่อน จะได้รวยก่อนไง และดาวพฤหัสบดีนี้ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ ท่านมาพร้อมกับตำแหน่งจุลจักร พระข้อคุณจุลจักรหลักกำลาปลดสภาพกรรมร้ายมาลายถอน สภาพบุญหนุนนำเกียรติกำจร พระดอนมหาจักรทรงศักดิ์เอ่ยโอ้โห แค่ฟังคำนี้ก็มีความสุขแล้วครับ ใจฟูแล้วใช่ไหมครับ จากร้ายกลายดี สิ้นร้าย สิ้นเรื่องไม่ดี ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยหมดไปสิครับ ไม่หมดได้ไงล่ะก็ตอนปีที่ผ่านมาครับก่อน 30 เมษายนดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนอริไง โอ้โห เงินทองขัดสนหรือติดขัด หรือมีปัญหาบางประการ แต่ปัญหาที่มีจะหมดไปครับ แล้วใครที่ทำบุญมาไว้เยอะๆนะครับทำบุญอยู่แล้วใจบุญสุนทาน จะหนุนนำจะทำให้สำเร็จจะรวยนะครับ จะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักเรื่องกระบือไกลไปถึงเรื่องระบือไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนได้หมด โอ้โหดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยครับว่า ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินนะเป็นภพกระดุมพระเล็งลัคนาเห็นไหมครับรูปเงินขึ้นเลย เงินทองเป็นฟ่อนเลยนะครับ ไหลมาเทมาเงินเข้าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หาเงินหาทองได้ง่ายขึ้น จะกู้ต้องการเครดิตที่ผ่านมากู้ไม่ผ่านตอนนี้จะกู้ผ่านได้แบงค์ใหม่นะครับ สภาพคล่องการเงินจะดีขึ้นและดีไปอีก1 ปี ปีกับอีก15 วันนะครับ เพราะนั้นรีบขยับขยายลงทุน ลงมือทำจะประสบความสำเร็จ และดาวพฤหัสบดีอยู่ในบ้านดาวศุกร์ครับราศีพฤษภอ่ะ พฤษภดาวศุกร์นี่คืออะไรรู้ไหมยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีอารมณ์ดีจะมีเงินหรือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการศึกษาหาความรู้แสดงว่าความรู้ที่มีจะสร้างเงินสร้างทองถ้ารู้เยอะอยู่แล้วก็จะสร้างได้เยอะแต่ถ้าใครรู้น้อยรีบไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับหรือเกณฑ์สอบแข่งขันชิงชัยสอบชิงทุนสอบติด ข่าวดีเลยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเพิ่มรายได้เพิ่มโอ้โหบอกเลยว่า Lucky in Money ครับก็คือประสบความสำเร็จด้านการเงินส่วน Lucky in Love คืออะไรก็ดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในภพปัตตานีปัตตานีแปลว่าคนรักคนโสดมีเกณฑ์มีแฟน เจอคู่ คนมีคู่ยังไม่แต่งมีเกณฑ์แต่งคนแต่งแล้วมีเกณฑ์ได้ลูกเพราะว่าดาวพฤหัสบดีมาจากภพปุตตะแปลว่าลูกด้วยเห็นไหมเล็งลัคนาโอกาสอันดีนะครับในรอบ12ปีเลยนะครับ โอ้โหยินดีด้วยนะครับ แต่ที่พูดนี่ต้องลงมือทำนะไม่ใช่นอนรอนะครับ แล้วถามว่า เราควรจะไปโฟกัสเรื่องไหนถึงจะรวยถึงจะถูกจุดถึงจะได้ง่ายได้ไวได้เร็วนี่เลยครับอาจารย์มีให้ครับเพราะอาจารย์จะดูเจาะลึกตามวันเกิดและพื้นดวงเกิดแล้วมาเริ่มที่ตามวันเกิดก่อนครับ ดาว เกิดวันอาทิตย์ครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับเรามาดูกันนะครับตามทักษะที่เป็นแว่นขยายเป็นตัวโฟกัสเนี่ย เป็นอุตสาหะตามทักษะครับลูกศรชี้ไปแล้วนั่นหมายความว่าเราจะต้องขยัน ต้องไม่เกี่ยงงานจะต้องทำงานให้เยอะทำให้มากทำให้หนักใช้ความรู้สติปัญญาที่มีเยอะสุดๆเลยนะครับแล้วจะรวยมาก โหนี่ถ้าใครมาฟังนะถ้าเกิดวันอาทิตย์บอกเลยทุ่มเทสุดกำลัง 100% 1000% ไปเลยนะครับเขาเรียกว่าขยันถูกที่ถูกเวลารวยไวมากรวยมหาศาลมากนี่ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะนั้นเด่นในเรื่องการทำมาหากินการงานจะมีงานดีๆเข้ามาลุยทำนะแต่ต้องขยันต้องเหนื่อยต้องสู้หน่อยถ้าเทียบกับวันอื่นๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ต้องเหนื่อยกว่าวันอื่นแหละแต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าครับไม่ใช่เหนื่อยฟรีเหนื่อยเปล่านะเพราะฉะนั้นรีบไป ทำงานขยับขยายงานวางแผนงาน นะครับลุยได้เลยทั้งคนทำธุรกิจและทำงานประจำหรือใครตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานหลัง30 เมษายนครับได้งานดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ด้วยโอ้โหแจ๋วเลยลุยตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเกิดวันจันทร์ครับ เกิดวันจันทร์ชาวพิจิก 6 โมงเช้าวันจันทร์ถึงตี 5:59 เช้าวันอังคารดาวพฤหัสบดีเป็นมูลละโอ้โหนอกจากเงินดีเพราะมูลละคือมูลค่ามูลค่าก็คือเงินเห็นไหมเงินเราก็จะเพิ่มขึ้น หรือนอกจากนั้นมูลละยังแปลได้ถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีสิทธิ์ได้ซื้อบ้านใหม่ได้บ้านใหม่ใครยังไม่มีมีเกณฑ์มีใครมีแล้วมีเกณฑ์เปลี่ยนจะเป็นบ้านเป็นรถหรือจะซื้อที่ดินเก็บไว้หรือได้มรดกได้ที่ดินอะไรได้หมดเลยครับดูแล้วไปโฟกัสเรื่องอสังหาได้เลยนะครับจะดีมากหรือตั้งเป้าเลยว่าฉันอยากจะมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือความรู้ที่มีครับ มันจะสร้างมูลค่าให้กับตัวเราอะเช่น รู้เรื่อง A โอ้โหคนก็จะมาโฟกัสเรื่อง A พอดีแล้ว ที่เรามีก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดของคนแม้จำนวนมากเราก็สร้างรายได้ได้เยอะหรือค่าตัวเราขึ้นเงินเดือนขึ้น อัพค่าตัวก็ได้สำหรับคนทำธุรกิจทำฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับลุยเลยโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีมากนะแปลว่าถ้าใครเกิดวันจันทร์จะรวยมากครับแหมใครเกิดวันจันทร์คอมเมนต์มาบอกกันได้ ต่อไปเกิดวันอังคารครับดาวพฤหัสบดีเป็นศรีตามทักษะอีกโอ้โหนี่ยิ่งดีกว่าอีกเพราะสีคือโชคลาภความสำเร็จความเจริญอะไรที่ได้มาง่ายๆไม่ต้องลำบากยากเย็นมากนักเห็นไหมแสดงว่าเป็นวันที่ทำน้อยแล้วได้มากยิ่งทำมากก็รวยทวีคูณเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับเกิดวันอังคารลุยให้เต็มที่เลยความรู้ที่มีนี่ไปทำที่ถูกต้องถูกหลักถูกกฎหมายนะครับรับรองประสบความสำเร็จประสบความเจริญมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มีช่องทางลู่ทางสร้างงานต่อก่องานใหม่นะครับมีลู่ทางให้มันเป็นให้ไปให้เดินให้ต่อที่มันติดติดขัดขัดที่มันมืดมันก็กลายเป็นสว่างที่ติดที่ขัดก็กลายเป็นโล่งอะไรอย่างเงี้ยฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอฟ้าสีทองมีเรนโบว์ขึ้นเลยโอ้โหแบบ ลุยเลยครับแหมใครเกิดวันอังคารคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะแล้วจะให้ดีบอกด้วยว่าจะทำอะไรแหมจะได้ร่วมแสดงความดีใจนะครับ ต่อมาเกิดวันพุธกลางวันครับชาวพิจิก 6 โมงเช้าวันพุธถึง 6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ 2 ทุ่มวันพุธไม่เกี่ยว ดาวพฤหัสบดีเป็นเดชเลยนะโอ้โห แค่ดาวพฤหัสบดีก็ดาวใหญ่อยู่แล้วเล็งลัคนาก็ดีอยู่แล้วพอเป็นเดชอีกก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าโอ้โหจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตรวยมหาศาลรวยไม่บรรยะบรรยังครับ โอ้โหแปลว่ายิ่งต้องลงมือทำหรือจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืองานแหละเดชให้คุณในเรื่องงานทำมาหากินขยันตั้งใจทำงานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ หรือจะได้งานใหญ่เข้ามาหรือลูกเป็นเดชก็คืออะไรปุตตะเป็นเดชบริวารเป็นเดชบริวารเก่งขยันหาเงินหาทองได้ก้อนใหญ่หรือลูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งลูกสอบติดลูกมีข่าวดีเนี่ยเด่นๆทั้งนั้นเลยครับโอ้โหแจ๋วเลยหรือใช้บริวารทำมาหากินได้สั่งได้มีชื่อเสียงและเกียรติยศดังดังทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยเพราะนั้นเน้นทำความดีทำบุญเพิ่มอีกยิ่งดีสุดๆครับพุธกลางวันคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะมีไหม ต่อไปเกิดวันพฤหัสบดี 6 โมงเช้าพฤหัสบดีถึงตี 5:59 เช้าวันศุกร์เลยนะครับ แล้วพฤหัสบดีเป็นบริวารครับ บริวารเนี่ยนึกถึงตัวเองก่อนครับ ตัวเองทำเองรวยเองได้เลยเหมือนกันนะครับยอมเหนื่อยหน่อยเพราะจริงๆบริวารเนี่ยก็ถ้าแปลถึงถ้าเป็นในมองด้าน ปริมาณเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้ามาฟังช่องอาจารย์เกตเทวามีเคล็ดลับครับก็คือยอมทำมากกว่าคนอื่นนี่ครับทำเป็น2เท่า3เท่า4เท่าสิครับเห็นไหมก็จะได้นะครับตรงนี้ นะหรือ2ถ้ามีทีมงานมีลูกน้องมีพนักงานโอ้โหจังหวะนี้พนักงานขยันหาเงินหาทองเชื่อฟังเพราะปีที่ผ่านมามันตกอลีไงก็ไม่ฟัง ไม่ใช่ก็ไปเนี่ยหรือรับสมัครคนใหม่ๆนะไปรับสมัครหลัง30 เมษายนจะได้ลูกน้องดีลูกน้องเก่งมีองค์ความรู้ครบ ไม่ต้องพูดเยอะ รู้ทางเข้าใจกันพูดนิดเดียวทำให้เราเต็มที่เลยโอ้โหเป็นไงแจ๋วเลยหรือบางคนอยากมีลูกได้ลูกครับ หรือลูกสอบติดลูกมีข่าวดีมามันเป็นเรื่องดีๆครับบอกเลยนะก็ยินดีด้วยกับชาววันพฤหัส มีไหมใครเกิดก็คอมเมนต์มาบอกนะ ต่อไปเกิดวันศุกร์ครับ6 โมงเช้าวันศุกร์ที่5 9เช้าวันเสาร์โอ้โหนี่ดาวพฤหัสบดีเป็นมนตรีเลยนะ มนตรีคือผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเมตตาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูจะมาเปย์จะมาสนับสนุนจะเห็นคุณค่าเพราะนั้นถ้าเรามีผลงานที่ผ่านมาไม่มีใครเห็นประกวดแล้วมันไม่ได้เนี่ยไปทำใหม่ไปลุยนะครับคราวนี้จะแข่งขันจะชนะจะสำเร็จหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยเขาก็จะสนับสนุนเราหรือจะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีคนใหญ่ๆโตๆระดับ CEO ระดับผู้บริหารระดับ10 ล้าน100 ล้านเนี่ยมาคุยกับเรามาดีลกับเรามาสนใจตัวเราตัวเราจะเนื้อหอมแล้วก็ได้ งาน แล้วก็ได้งานใหญ่ แล้วเงินก็ก้อนใหญ่ไปกอบเป็นกำเลย เห็นไหมเนี่ยเดิมดีจรมาดีก็ลุยเลยนะครับอย่าช้าให้ขยันต้องขยันด้วยนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเราต้องขยันแบบสุดๆหรือดาวพฤหัสบดีไปอยู่ร่วมดาวมฤตยูต้องขยันแบบในรูปแบบใหม่อ่ะไม่ใช่ไป work hard ไม่ใช่มันต้อง work smart อ่ะผ่านออนไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้สื่อให้เป็นแล้วจะเห็นเงินเห็นทองนี่นะให้ไปครบเลย ต่อไปเกิดวันเสาร์ครับ6 โมงเช้าวันเสาร์ถึงตี 5 9เช้าวันอาทิตย์ครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นอายุมีเกณฑ์หายป่วยหายเจ็บหายจนใครเจ็บป่วยอยู่ดีขึ้นหรือดูแลสุขภาพนะครับอายุจะพาเรารวยหรือใครยิ่งมีอายุเช่นคนที่ฟังอยู่30แล้ว50แล้ว45แล้ว60 70เนี่ยโอ้โหการเงินจะเริ่มดีขึ้นหรือไปคุยกับคนที่มีอายุไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ คนที่ซีเนียร์กว่าเราได้หมดเลยจะเป็นช่องเป็นทางให้เราเนี่ยได้งานได้เงินหรือไปศึกษาหาความรู้จากคนมีอายุอันนี้แปลตรงตามดาวเลย คนมีอายุด้วยและเป็นดาวพฤหัสก็คือความรู้ไปเอาความรู้จากคนมีอายุ คนที่ประสบการณ์เยอะกว่าแล้วเราจะได้เอามาประยุกต์ใช้ในการหาเงินหาทองเราหรือจะได้ทีมงานลูกน้องที่แก่กว่าเราอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะครับ แก่กว่าแต่เก่งไงหาเงินน่ะ ไม่ใช่แก่กะโหลกกะลานะครับบอกเลยนี่เลยเพราะปุตตะไงเห็นไหมก็ได้เหมือนกันหรือถ้ามีลูกอยู่แล้วลูกก็จะมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ มั่นคงดีครับโอ้โหแจ๋วเลยนะครับตรงนี้ สุดท้ายเกิดวันพุธกลางคืน6 โมงเย็นวันพุธถึงตี 5:59เช้าวันพฤหัสบดีเช่นเกิด5 ทุ่มวันพุธตี 1เช้าวันพฤหัสบดีแล้วอาจจะยังไม่สว่างตี 4:50เช้าเป็นวันพฤหัสบดีอย่างเงี้ยได้นะพุธกลางคืนหมด เป็นกาลกินีครับ จะให้ทายอย่างไรครับจะบอกว่าไม่ได้ตังค์เหรออันนี้ไม่ใช่นะครับสำหรับอาจารย์เกตเทวาเนี่ยอยู่กับกาลกินีมาตลอดชีวิตค้นพบสัจธรรมแล้วครับว่ากาลกินีก็สำเร็จก็รวยได้ ทำอย่างไรครับ 1. ต้องไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะหน่อยต้องทำให้เหมือนชาวบ้านต้องไปทำเวลากลางคืนต้องทำงานมากกว่า1อย่างไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนไงทำหลายจ็อบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปทำงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate transformer เช่นโซลาร์เซลล์เอาพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าเอาพลังงานน้ำเป็นพลังงานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีการเปลี่ยนต้องแปรรูปหรืออาหารแปรรูปเห็นไหมพยายามให้แบบละเอียดเลยนะ ของมือสอง ตกแต่งต่อเติม renovate เห็นไหมเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยหรือผมจบมหิดลจริงๆต้องอยู่โรงพยาบาลแต่ก็มาเป็นนักพยากรณ์เต็มตัวก็ happy มีความสุขมีเวลามีเงินนี่ไงก็ไม่ต้องตรงสายก็ได้ก็ได้ดิบได้ดีก็ได้แต่ต้องทำอะไรถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณห้ามคิดคดทรยศห้ามหวังรวยทางลัด ต้องเหนื่อยเท่านั้นเช่นคนอื่นเขาทำ2ครั้งเขาได้1ล้านเขาจบแล้วแต่ของเรามันต้อง3 4 5 6 7 8 9 10ก็ต้องทำเพราะดาวกาลกินีอยู่ในเล็งลัคนาอยู่ในเรือนดีอย่าไปคิดว่ามันไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นได้คู่คืออะไรคู่ก็จะเป็นคู่แบบพ่อม่ายแต่รวยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแม่ม่ายแต่มีเงินอ่ะเป็นเศรษฐีนีอย่างเงี้ย โอ้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับและที่สำคัญสวยด้วยหน้าตาดีด้วยยังไม่ได้ดูแก่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวนะครับของชาวพิจิก นะเมื่อฟังแล้วเนี่ย ถูกอกถูกใจใครยังไม่กดใครกดแล้วขอบคุณเลยถ้าใครยังไม่กดก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย กดแล้วกดไลค์หรือคอมเมนต์มาเลยอ่านหมดหรือใครกดแล้วทำทุกอย่างแล้วก็อย่าลืมแชร์ครับแชร์ไปยัง Facebook Instagram โลกออนไลน์ของท่านไลน์กลุ่มไลน์ที่มีคนเยอะๆเฟซกลุ่มอะไรได้หมดเพราะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์แบบสุดๆให้แบบเต็มๆไม่กักเลยแล้วนอกจากนั้นยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังจะมีดูเจาะลึกตามพื้นดวงเกิดอีกเห็นไหมโอ้โหสุดๆเลยอย่าลืมครับติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆครับ ทีนี้มาดูใครที่รู้รูปดวงเราแล้วรอฟังใครยังไม่รู้มันจะมีคนไม่รู้ครับเข้าเว็บ Google เลยครับพิมพ์ว่าผูกดวงลัคนา ลัคนาก็ลอลิงหมายอากาศคอควายนอนหนูสระอานะครับแล้วก็จะเจอเว็บผูกดวงเนี่ยไปใส่เลยครับวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับแล้วก็เช็คลัคนาเราก่อนนะเพราะบางคนผูกดวงมาแล้วไม่ใช่นี่ไม่เป็นไรนะครับเพราะอาจารย์จะทำครบ12ราศีอยู่แล้วก็ไปฟังราศีที่ใช่แต่ถ้าใช่ก็ลอลิงลัคนาอยู่พิจิกตรงนี้ก็ไปดูดาวพฤหัสบดีเลข5ตอนเกิดไงวงในเห็นไหมอยู่ในราศีสิงห์พออาจารย์พูดว่าดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีสิงห์นี่จะเป็นดวงของเราแบบลึกๆแม่นๆแล้วไปบวกกับวันเกิดเมื่อกี้นี้โอ้โหแปลว่าโคตรจะแม่นเลยครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ นะครับต่อมาครับ ดาวพฤหัสบดีครับตอนเกิดครับ อยู่ราศีเมษครับ เมษเนี่ยอยู่ในเรือนอลิครับ แต่ก็ได้ราชาโชคครับ นั่นหมายความว่า ตอนนี้เขามาเล็งแล้วหลัง30 เมษาโอ้โหแต่กว่าเราจะได้เงินได้ทองเนี่ยมันยากมันต้องขนขวายมันต้องบุกเบิกมันต้องแก้ปัญหามันต้องเพียรพยายามมันต้องทำมากกว่าคนอื่นเป็น2 เท่า 3 เท่านี่แหละครับเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องดูดาวเกิดเพราะว่าดาวเกิดคุณเป็นอลิครับเพราะนั้นจะได้แบบง่ายๆนี่ไม่ใช่นะครับต้องยอมเหนื่อยยอมแลกยอมฝ่าฟันยอมแข่งขันแล้วถึงจะรวยครับเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไง ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมอันนี้ของเดิมดีก็คือดาวพฤหัสบดี เลข5ไทยนะครับสีน้ำเงินเดิมดีแล้วจรมาคือดาวพฤหัสบดีสีแดงเห็นไหมก็เดิมดีจรมาดีก็แปลว่าจะรวยอยู่แล้วดวงนี้รวยอยู่แล้วแล้วรวยเข้าไปอีกครับรวยทวีคูณรวยยกกำลังสองก็ทำที่มีอยู่ทำได้เลยแต่มีดาวมฤตยูมาร่วมด้วยก็แปลว่าทำมากๆทำเยอะๆทำในรูปใหม่แบบ คิดใหม่ทำใหม่ Creative Thinking ใส่ลงไป Innovation ใส่ลงไปเดี๋ยว Freedom อิสระก็จะตามมาร่ำรวยไงนะครับยินดีด้วยอันนี้ดีครับ ต่อไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมิถุนมันตั้งแต่เกิดครับอันนี้อยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมอยู่ในเรือนมรณะจรมาเล็งลัคนามันจะได้ดีเหมือนอยู่เล็งลัคนาราศีพฤษภมันไม่ใช่ แสดงว่าเนี่ยต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องไปแก้ปัญหาต้องไปทำอะไรไกลๆหน่อยต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะครับแล้วก็ ไม่ต้องตรงสายมากนักก็ได้เรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างเห็นปะก็ต้องทำตามนี้นะแล้วเราก็จะสำเร็จเราก็จะรวยหรือต้องเหนื่อยเป็น2 เท่า 3 เท่าหรือไปทำอะไรที่มันมากกว่า1อย่างเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในราศีมิถุนคนคู่ต้องทำอะไรเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลแล้วจะรวยทำอย่างเดียวซิงเกิลไม่รวย บอกเลยเหลือแค่พออยู่ได้ถ้าอยากจะรวยสุขสบายเหลือกินเหลือใช้ทำ 2-3 อย่างขึ้นไป นะครับแล้วเน้นไกลๆต่างประเทศออนไลน์แก้ปัญหาแล้วจะดีครับ หรือดูดวงก็ได้ ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดครับ โอ้อันนี้บอกเลยนะครับว่า เฮงปัง รวยเศรษฐี สุดๆเลย มากที่สุดเลยก็ว่าได้ในบรรดา12ราศีที่ผมจะทายเนี่ยเพราะพระราชบดีเป็นมหาอุด ไปอยู่ในภพสุภาอีกภพก็ดีตำแหน่งดาวก็ดีดีไปหมดแสดงว่าเงินจะได้มากกว่าคนอื่นรวยสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราจะรวยไม่ใช่เอารอชิวๆไม่ใช่นะครับขยันลงมือทำวางแผนสร้างกลยุทธ์ขยับขยายทางธุรกิจถ้าทำงานประจำก็หางานเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าเรียนต่อมีเกณฑ์สอบติดหรือมีเกณฑ์ได้แฟน ได้แฟนได้ความรักได้ลูกโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆและดีไม่ได้ดีธรรมดาดีมากๆต้องเติมคำว่า very much ห้อยท้ายไปด้วยเลย รวยก็รวยมากรวย very much นะเศรษฐี millionaire ว่ากันไปเลยนะครับตรงนี้แหมใครเกิดมีพระราชอยู่ราศีกรกฎคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดครับ อยู่ราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในเรือนกรรมะ เรือนการงานนั่นแสดงว่างานเราจะพารวย มุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำธุรกิจต่อยอด adapt apply ประยุกต์นี่ทำไปความรู้ที่มีศึกษาเยอะๆยิ่งถ้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นสายโค้ชสาย เรียกว่า ให้องค์ความรู้อ่ะ motivate อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหที่ปรึกษา consult ลุยเลยดีนะแล้วอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์อีกยิ่งใหญ่เกียรติยศชื่อเสียงตามมาแน่นอนนะแต่ว่ารวยจากงานครับโฟกัสเรื่องงานเยอะๆ หรือได้คู่จากการทำงานก็ได้นะเมื่อกี้นี้ต่อไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกันครับอยู่ในเรือนลาภะเลยนะ เนี่ยแสดงว่าโชคลาภจะมาเสี่ยงโชคก็ฟุกถูก หรือเสี่ยงโชคแล้วถูกหรือลูกพารวยลูกให้เลขไปเสี่ยงโชคแล้วถูกหรือจะได้ลูกได้บุตรบริวารดีๆโอ้โห เงินมาง่ายแต่บางทีเป็นป่านะต้องบอกด้วยได้ตำแหน่งป่าเกษตรถ้าทำเท่าเดิมทำรูทีนเนี่ยทำแบบปกติเนี่ยก็ได้ประมาณครึ่งนึงได้แบบนิดนึงแต่ถ้าทำเป็น3เท่า4เท่า5เท่าเนี่ย อันนี้รวยทวีคูณเลยนะครับ แต่ก็ได้ไม่ได้ได้ง่ายไหมก็ง่ายด้วยและสัมพันธ์กับดาวพุธว่าไงสื่อสารเจรจาติดต่อพบปะพูดคุยเยอะๆเนี่ยนะไปทำด้านนี้นะจะรวยนะครับแหมยินดีด้วยนะอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ใครมีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ต่อไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีตุลครับอันนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะตำแหน่งดีอยู่แต่ไปอยู่ในเรือนวินาศครับแสดงว่าต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับความลับ ปิดบังซ่อนเร้นเบื้องหลัง ไม่ต้องเอิกกระเลิกทำตัวเป็นผ้าคีริ้วห่อทองยิ่งดีหรือบางคนทำงานเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์มันก็ต้องเก็บความลับเก็บสูตรทางเคมีหรือสูตรทำอาหารสูตรในการดูดวงสูตรในการคำนวณ คณิตศาสตร์ สูตรในการพยากรณ์คือคนที่มีสูตรเนี่ยช่วงนี้เอามาทำงานเอามาปล่อยของครับทำเยอะๆเลยจะรวยครับนี่เห็นไหมวินาศก็รวยได้นะครับบอกไว้ก่อนหรือ2ไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆไปเน้นแก้ปัญหาเหมือนกันเพราะวินาศเนี่ยทำไงได้ล่ะนะครับ นะและบางครั้งจะรวยเนี่ยมันก็ต้องทำมากกว่าคนอื่น นะแต่ก็ด้วยความเป็นเทวีโชคอ่ะดีไม่ดีก็จะมีผู้หญิงมีนารีอุปถัมภ์หรือจะได้คู่แบบ โลกจากโลกออนไลน์หรือจะได้ แบบเรียกว่าเป็นแม่ไม้พ่อไม้ต่างชาติลูกกำพร้าลูกครึ่งคนสู้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ดีครับลุยได้เลยนะ ต่อมาดาวพฤหัสบดีทับลัคนาครับทับราศีพิจิกครับ เดิมก็เป็นมหาจักรเลยนะเนี่ยมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้าอย่างเก่งยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจแสดงว่าที่ผ่านมาบูลากเลือดทรหดอดทนแต่ตอนนี้เป็นจุลจักรเนี่ยก็จะเบาลงบูน้อยลงครึ่งหนึ่งแต่ได้ผลเท่าเดิมไปไงดีไหมครับดีสิสองทำยังไงต่อก็ทับตัวเราก็แปลว่า เงินทอง ความรู้ความสามารถความสำเร็จความเจริญที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจาก เกิดจากตัวเรานี่แหละ myself ครับอัตตหิอัตโนนาโถตัวเองเป็นที่พึ่งแห่งตนทำเองรวยเอง ดีใจสุดๆเลยนะครับ หรือจะได้ลูกนะก็ต้องทำการบ้านด้วยตัวเองเป็นคนรักเด็กเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ถูกก็เอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเองไปเล่นก็ได้นะครับเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบ ต่อมาพิจิกครับทัพดีราศีธนูโอ้โหอันนี้ก็ดีงามครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง และมั่นคงในอะไรเรือนการเงินนี่ก็เงินจะเข้าเงินจะมาเยอะมาหนักมามากมาไม่บรรยะบรรยังมาตลอดเวลาโอ้โห เพราะนั้นยิ่งถ้าขยันยิ่งลุยยิ่งทำ นะครับ คิดงานต่อก่องานใหม่ขยับขยายได้หมดเลย ดีสุดๆนะเพราะฉะนั้น รวยมากครับใครมีดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีธนูคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเรื่องเงินจะมาเต็มๆเลยหรือแฟนจะพารวยได้แฟนเป็นคนมีเงินหรือแฟนมีแฟนอยู่แล้วอยู่ดีแฟนก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนแฟนก็เอาเงินมาให้เราอีกได้หมดครับแหมเห็นไหมดีในทุกๆเรื่องเลยครับในเรื่องจะเด่นเรื่องเงินครับ ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมังกรครับได้ตำแหน่งเป็นนิดครับเนี่ยเห็นไหมนิดคือน้อยไงเพราะนั้นถ้าทำเท่าเดิมทำปกติรูทีนก็ได้ไม่เยอะครับไม่รวยมากพออยู่ได้แต่ถ้ามาฟังช่องผมผมบอกเลยช่วงนี้นาทีนี้ต้องทำมากกว่าเดิมทำเป็น 200% 300% ดีครับที่จากเดิม 100% น่ะนะจะรวยมาก2ทำเกี่ยวกับอะไรแต่ได้จากอะไรก็ต้องสาชะไงเดินทางเจรจาติดต่อสื่อสารได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ ที่จะนำพาเรารวยเพราะนั้นถ้ามีใครมาชวนทำนั่นทำนี่ทำนู่นทำได้เลยครับทำแล้วดีครับพูดอย่างนี้เลยนะและระยะเวลาไม่ใช่ต้องมาชวนวันที่1พฤษภานะอาจจะมาชวนเดือน7เดือน8เดือน12เดือนกุมภา68อะไรได้หมด นี่เป็นช่วงเวลาที่ควรจะชีพจรลงเท้าควรจะเดินทางพบปะบ่อยๆไปสัมมนาบ่อยๆแล้วจะดีหรือติดต่อพบปะเพื่อนฝูงบ่อยๆจะดีหรือ ออนไลน์ไปเลยทำช่อง ทำเพจโพสต์ออนไลน์หากินกับโลกออนไลน์ได้เลยจะได้เงินได้ทองเห็นไหม ต่อไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกุมน่าจะเกิดครับ อันนี้ได้ตำแหน่งพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศหนาของเดิมดีอยู่แล้วเป็นปทุมเกณฑ์แล้วจรมาเล็งลัคนาก็ดีอีกโอ้โหเนี่ยมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถเลยพูดไปก่อนเลยนะครับ สองอะไรเมตตามหานิยมจะทวีคูณกำลังแรงมากเข้มมากอ่ะเหมือนแสงออร่าแสงเหนือบางวันมันก็มีนิดเดียวบางวันก็มีเข้มมาเลยหลายสีอันเนี้ยเหมือนเข้มเลยเหมือนเยอะเลยนะครับแล้วทำให้เราได้เงินได้ทองครับ หรือใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โคตรจะดีเลยแหละบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือมีข่าวดีอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัว ก็ได้นะ ได้หมดอันนี้เป็นอะไรที่ดีๆหรือคุณพ่อคุณแม่ธุรกิจกงสีธุรกิจครอบครัวมันเจริญรุ่งเรืองก็ได้เหมือนกันหรือได้คู่เป็นคนแถวบ้าน คนใกล้บ้านคนคุ้นเคยคนรู้จักอ้าวสบาย นะไม่ต้องปรับตัวเยอะได้หมดนะครับหรือลูกจะนำมาซึ่งความมั่นคง ลูกดีแล้วก็ดีเข้าไปอีก นะทีนี้สุดท้ายครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมีนครับมีนเนี่ยภพปุตตะเลยเกษตราธิบดีด้วยแปลว่าการเงินก็ต้องดี ไม่ได้เงินดีอย่างเดียวนะลูกอีกลูกมั่นคงลูกสอบติดมีลูก มีข่าวดีอันเกิดจากลูกอันเกิดจากบริวารลูกน้องลูกน้องใหม่เก่ง ฉกาจ smart ความรู้เยอะ อ้วนๆท้วมๆหน่อยนะไม่ต้องไปหาบริวารผอมแห้งแรงน้อยนะเอาท้วมๆมีเนื้อมีหนังครับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาว ที่กายภาพเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าได้ลูกน้องแบบนี้นะโอ้โหรวยเลยหุ่นหมีอ่ะนะตรงนี้ เป็นไงบ้าง นะอันนี้ก็ให้ไว้เลยนะทั้งวันเกิดและ ดาวเกิดพื้นดวงนะแต่อย่างที่บอกนะถ้าจะมาดูกันจริงๆจังๆให้มันแม่นๆนะอันนี้ก็แม่นระดับหนึ่งอะ เพราะอะไรเพราะผมดูแค่วงแดงเห็นไหมดาวพฤหัสบดีตอนดาวจรใช่ไหมแล้วก็ทักษาด้านขวาแล้วก็ ดาวพฤหัสบดีวงในสีน้ำเงินเห็นไหมแต่ถ้าดูจริงๆอ่ะมันจะมียังไงครับดาวเดิม10ดาวจรอีก10 12เรือนภพกับอีก8ช่องทักษานะยังไม่รวมตีไวอีกเนี่ยอันนี้ก็ 9,600 แบบอีกยังมีเลิกอีกจริงๆมันเป็นพันเป็นหมื่นความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นกันได้แต่อาจารย์ดูดวงค่าครู799แบบเท่านั้นครับเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดถูกที่สุดอนาคตขึ้นแน่นอนเพราะนั้นรีบมาดูครับ แอดไลน์ @gettewa65 หรือสแกน QR Code ครับอาจารย์จะดูให้ครบทุกเรื่องมีปัญหาก็จะบอกทางแก้นะแล้วก็สีมงคลเลขมงคลโอ้โหเรียกว่า คุ้มสุดๆเลยและยิ่งใครทำตามที่ไลน์บอกได้รวดเร็วนะบางคน 2-3 ชั่วโมงก็ได้ดูแล้วนะครับหรือถ้าช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงด้วยนะแต่ถ้าชักช้าลีลาก็อาจจะนานขึ้นไปนะครับตรงนี้แต่ที่แน่ๆมาดูกันเลยครับว่าดาวพฤหัสบดีย้ายนะชีวิตเราต้องวางแผนเช่นไรให้ประสบความสำเร็จเฮงๆเจริญเจริญนะครับตรงนี้ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง VIP กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ LINE @gettewa65 ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้ายบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโอนบูชาดวงแผ่นทอง VIP มาที่499 บาทเพียงเท่านั้นครับและขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ